คณะรัฐมนตรีอุ้งอิงหนึ่งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีใกล้สะเด็ดน้ำแต่สุดท้ายคนที่จะเคาะจิ้มเลือกใครจะเป็นรัฐมนตรีหรือทีมงานกุนซือข้างกายนายกอุ้งอิง ต้องผ่านตาทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ผู้มีบารมีเหนือรัฐบาลเพื่อไทย คาดการณ์กันว่าโฉมหน้ารัฐมนตรีชุดใหม่และทีมงานนายกจะเป็นไปในสองลักษณะนั่นคือ ไฮบริดลูกผสมระหว่างคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่า หรือ คนรุ่นใหม่ผงาดยกแผง โดยเฉพาะก๊วนมินต์ช็อกเหล่าเพื่อนซี้อุ้งอิงนายกรัฐมนตรีคนรุ่นใหม่ย่อมเรียกใช้บริการคนรุ่นใหม่ด้วยกัน เพราะรู้ใจรู้งานกระฉับกระเฉงว่องไวทันสมัยล้ำเทคโนโลยีไม่เหมือนคนรุ่นเก่า แก่เงอะงะแม้จะเก๋าเกมทางการเมืองแต่แก่เกินไปแล้วใช่หรือไม่ หากจำกันได้ในยุคที่ผบ.สูงสุดเพื่อไทยเรืองอำนาจ เคยตั้งพรรคเพื่อไทยสาขา2ขึ้นมาต่อกรกับพรรคอนาคตใหม่ที่มีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นหัวหน้าพรรคขณะนั้นเนื้อหอมแย่งฐานเสียง New Voter ไปเกลี้ยง นายใหญ่เพื่อไทยแก้เกมโดยการไประดมพลคนรุ่นใหม่ที่เป็นทายาททางการเมืองของนักการเมืองพรรคเพื่อไทย ดันก้นขึ้นมาแข่งหวังชิงฐานมวลชนคนรุ่นใหม่นั่นคือพรรคไทยรักษาชาติล้วนแต่มีลูกหลานนักการเมืองดังล้นพรรคอาทิร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์ลูกชายของเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์บิ๊กเนมเพื่อไทย ดันลูกให้เป็นสสตั้งแต่ตอนมีอายุเพียง 27 ปีหรือภพชินวัตรหลานชายยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีโปรไฟล์ดีดีกรีนักเรียนนอกหรือมติติยะไพรัตน์ เดินตามรอยพ่อเป๊ะยงยุติยะไพรัตน์นักการเมืองชื่อดังแห่งเมืองเชียงราย หนึ่งในขุนพลข้างกายนายใหญ่เพื่อไทย ทั้งยังมีคณาพจน์โฉมฤทธิ์เพื่อนสนิทนายกอุ้งอิงเคยเข้ามาชิมลางการเมืองเป็นทีมปฏิบัติการในพรรคเพื่อไทยก่อนจะมาฝึกงานเป็นทีมงานเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีเส้นทางทางการเมืองอนาคตไกลมีแววจะได้เป็นถึงเลขาธิการนายกรัฐมนตรีให้กับนายกอุ้งอิงในอนาคตกันใกล้นอกจากนี้ยังมีต้นณระนองลูกชายของกิติรัตน์ณระนองอดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยุคยิ่งลักษณ์สนใจการเมืองตั้งแต่เด็กและชยิกาวงนภาจันทร์บุตรสาวคนโตของเยาวเรศชินวัตรหลานสาวของนายใหญ่บ้านจันทร์สองล่า ที่ต้องโฟกัสสองคนนั่นคือร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์กับคณาพจน์โฉมฤทธิ์เข้ามาฝึกงานบนตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลในช่วงนายกเศรษฐาเป็นที่เรียบร้อยแล้วประสบการณ์พอตัวเหลือเพียงนายกอุ้งอิงจะวางตัวไปอยู่ตำแหน่งใดนี่แค่บอกยังไม่รวมถึงทีมยังบลัดที่ฝังตัวอยู่ในพรรคเพื่อไทยอีกเพียบอาทิธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกทม.
หนึ่งเดียวของพรรคเพื่อไทยที่ชนะคู่แข่งพรรคก้าวไกลเดิมมาได้ด้วยคะแนนเฉียดฉิวจนกลายเป็นแม่ทัพหญิงดูแลสมรภูมิรบเมืองหลวงแก่พรรคเพื่อไทยหรือขุนศึกหญิงทายาทนายทหารนักรบเดียขัตติยาสวัสดิผลลูกสาวเสแดงพลตรีขัตติยะสวัสดิผลสองหญิงเหล็กเพื่อไทยถือว่าเป็นสสขวัญใจคนรุ่นใหม่ในเมืองหลวง นอกจากนี้ต้องมีสรวงศ์เทียนทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยบริการที่ตอบโต้ประเด็นทางการเมืองให้กับนายกอุ้งอิงมาโดยตลอด รวมไปถึงคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยอีกเพียบอาทิเผ่าภูมิโรจนสกุล อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังจิราพรสินธุไพรอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นต้น มีสิทธิ์ผงาดในยุคนายกอุ้งอิงเช่นกัน เพราะหลายคนมีข่าวว่าจะคั่วเก้าอี้รัฐมนตรีเพราะแนบแน่นกับนายกอุ้งอิงจนถูกสสในพรรคตั้งฉายาเพื่อนซี้ปึกนายกอุ้งอิงว่าก๊วนมินต์ช็อกเขย่าเก้าอี้รัฐมนตรีแก่เกินแกงให้เสียวสันหลังว่าจะถูกปรับพ้นออกครม.หรือไร้งานทำในรัฐบาลอุ้งอิงหนึ่งเพื่อเปิดทางให้คนรุ่นใหม่ไฟแรงเข้ามาเป็นใหญ่ แต่ถึงกระนั้นคนที่จะตัดสินใจเป็นคนสุดท้ายคือนายใหญ่บ้านจันทร์สองล่าจะให้โฉมหน้าครม.อุ้งอิงหนึ่งเต็มไปด้วยก๊วนมินต์ช็อกสายตรงอุ้งอิงผงาดยกแผงที่ยังอ่อนหัดทางการเมืองขึ้นมากุมอำนาจหรือจะเป็นครม.ไฮบริดลูกผสมระหว่างคนรุ่นใหม่ให้ได้มาฝึกงานกับคนรุ่นเก่าลายครามแต่เก๋าเกมทางการเมืองวัดใจนายใหญ่บ้านจันทร์สองล่าจะตามใจหรือขัดใจนายกอุ้งอิงกันแน่
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ